สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
วันนี้หนูจะมาทำ ผัดกะเพราหมูสับแล้วก็ไข่ดาวนะคะ น้องหนกจะเป็นคนทำไข่ดาวค่ะ ส่วนหนูจะเป็นคนทำตัวผัดกะเพรานะคะ
ใช่ค่ะ
มาเริ่มดูกันเลย น้องหนกจะใช้แค่ไข่เป็ดสดค่ะ ส่วนหนูนี่ค่ะ ตัวผัดกะเพรา อันนี้คือใบกะเพรานะคะ อันนี้เนื้อหมูสดค่ะ อันนี้พริกนะคะ และอันนี้ก็คือกระเทียมค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นเราจะมาตอกไข่เพราะว่าเช็ค ว่ามันบูดหรือเปล่า จะได้ถ้าเทไปเลยน้ำมันมันก็จะกระเด็นใส่เรา และก็ ใส่ และก็เปิดแก๊สและก็ใส่น้ำมัน และต่อไปก็เทไข่ลงไปเบาๆ ค่อยๆทอดระวังไหม้นะคะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆมาเตรียมจานใส่กันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
มาสับหมูกันก่อนนะคะ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวหนูจะเอาพักไว้ในจานนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปผัดกันนะคะ แก๊สค่ะ เทน้ำมันลงไป ผัด พริก แล้วก็กระเทียม ให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่เนื้อหมูค่ะ พอเนื้อหมูหอมแล้วก็ปรุงรสนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำมันหอย แล้วก็น้ำปลา แล้วก็น้ำตาล แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ แล้วก็ใส่ใบกะเพราลงไปค่ะ แล้วก็ผัดนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ตักใส่จานค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะผัดกะเพราหมูสับไข่ดาวของน้องทับของพี่ทับทิมกับน้องกระหนกเสร็จแล้วนะคะ ยังไงก็ ฝากกดติดตามช่องทับทิมกับกระหนกด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เพื่อนๆลองไปเล่นดูนะ
สนุกมากเลย บ๊ายบาย เจอกันคลิปต่อไป
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ฝากกดติดตามช่องทับทิมแอนกนกด้วยนะ